สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภสร ธาราวัย วันนี้ผมจะมานำเสนอลักษณะทางพันธุกรรม เส้นผมของฉันมีลักษณะเกียดตรงและมีสีดำเหมือนพ่อ ตาของฉันมีลักษณะตาเล็ก และมีสีน้ำตาลอ่อนเหมือนพ่อ ติ่งหูของฉันไม่มีเหมือนพ่อและแม่ นิ้วโป้งของฉันไม่งอเหมือนพ่อ สีผิวของฉันมีสีขาวเหลืองเหมือนพ่อ ฉันเตี้ยไม่เหมือนพ่อและแม่ ฉันมีคิ้วที่ไม่หนามากและเป็นทรงเหมือนพ่อ ฉันมีจมูกที่โด่งเหมือนพ่อ ฉันมีริมฝีปากเล็กเหมือนแม่ ฉันมีฟันที่เรียงสวยเหมือนแม่ ฉันห่อลิ้นได้เหมือนพ่อ ฉันมีเท้ามีขนาดเท้าที่เล็กไม่เหมือนพ่อและแม่ ขอบคุณครับ